กระเป๋าดูกระเป๋าอะ
ไปทำงานอย่างกับอารากาย
ธรรมดาใครจะแต่งตัวไม่พวกจริงเนี่ย
สะโพกตรงเนี้ยมันน่ารักนะ
น่ารักมาก
ของที่ไทยเลยนะคะ ดูค่ะ เบอร์อะไรอ่ะเด็กปไหนวะ
เบื่อหงุดหงิด ไปช้อปปิ้งดีกว่า ผู้ชายให้เงิน70 ยูโร เราก็จะไปใช้เงินเพราะว่าเราหงุดหงิด เจอกันที่ช้อปปิ้งนะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงที่ช้อปปิ้งแล้ว อันนี้ที่จอดรถนะ เราก็เดินต่อไป H&M เป็นอะไรที่ถูกสุดแล้วในแถบนี้คูบัส แพงมาก เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง อยู่ไหน เออ โอเค กระเป๋าดูกระเป๋าอะ ไม่ต้องแบบไฮโซมากอะตอนนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะ ชุดนี้สวยนะ แต่ไม่เข้ากับเรา
มีพุง มัวแต่เติมไอ้ลมจักรยาน ก็เลย ซึ่งเก็บ
ซื้อชุดอะไรมาที่ใส่ไม่ได้คือแก้
ที่ยาว
เองหมดจ้ะ เสื้อกันหนาวนะเนี่ย ลดราคาเหลือ8 ยูโร
เอ้าฉันลืมเอาผ้าปิดหน้ามานั่นไงเขาเขียนว่าเซลล์
เซลเก่งไปไม่ได้เลย มันชอบรัดจิมมี่อ่ะไม่
ไอ้ยะ
ก็เลยเห็นไหมทุกวันนี้ใส่กระโปรงไง ใส่กางเกงแล้วมันรัดจิมมี่ไง
ไม่ต้อ งฉีดยาให้จิมมี่ลดลง จิมมี่ใหญ่เกินตัว
เอาไปข้างบนไหม
ดุมเก่งก็
ค่าเหลือ7 ยูโรเนี่ย
6 7 8เอง
ก็สวยอยู่นะ
มาให้ถ่ายให้ไหม
ใส่ไม่ได้หรอก มันต้อง XS ใส่ได้อะ นี่ไง XS
ก่อนที่ใส่ XS เดี๋ยวนี้ M ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกระจก ถอยสิ <laughs> สวยไหม
ค่ะ อันนี้ก็ลายอันนั้นก็ลายคือจะลายไปไหน
ทำไมอ่ะ สวย
จ้ะคนไม่มีหน้าท้องอ่ะก็ได้
<laughs>
ทำอะไรก็ได้สวยหมดเลยค่ะ
เอ้า อยู่เมืองนอกก็ต้องมั่นๆค่ะ ไม่ใช่เมืองไทยนะคะ ที่แบบว่า กอสซิบอะ
อีนางคนสวย
อยากกินเด็กอ่ะ
หุ่นนางสวย
18 19อะไรอย่างเงี้ย
จ้ารุ่นเดียวกันนั่นแหละ
เออรุ่นเดียวกัน นี่เราอ่ะต้องใส่เสื้อแบบนี้มันถึงจะโอเคเข้าใจว่าเพราะเราเป็นวัยรุ่นเนี่ย
นมเราก็ไม่มี <laughs> นู่นน่ะนู่นน่ะ
ไม่จำเป็นเพราะว่าฝรั่งเขาแบบว่าไม่แคร์อยู่แล้ว
ใช่ใช่แต่ว่าพี่ว่าไม่มีนมอ่ะสวย
เออมันรู้สึกว่ามันไม่หนักด้วยไหม
ใช่คนไม่มีนมอ่ะพี่ว่าสวยนะ
ใส่ไหม ใส่เพื่ออะไร
สวย ปิดหัวนม
เนี่ยตอนแรกหนูจะซื้อเสื้อเนี่ยสีเขียวเนี่ยแต่ดูไปแล้วมันไม่เข้ากับเราบอกว่า <laughs> เนี่ย
มันดีดไหม คือใส่แล้วมันดีดไหม
มันดูเทียบดูจากสภาพผิวตัวเองอะ
เออถึงจะเกษาพี่ก็ไม่ได้เกษาเกษาขนาดนี้นะ
เนี่ยชุดนี้สวยนะแต่ไม่มีนมก็เลยไม่กล้าใส่อ๋อหนูมีตัวหนึ่งแต่มันคล้ายๆกันแต่มันเป็นลายเสือ
บอกเลยนะจิมมี่ใหญ่กว่านี้ <laughs> แลบ
<laughs> เออ เออจริง อย่าว่าเห็นขนหมวย
เห็นคนไม่พอเห็นปลิ้นเห็นทุกอย่างเลย
สีส้มตอนนี้โทนสีส้มกำลังมาแรงนะเนี่ย
อืม แต่มันมีแต่ตัวเล็ก
เอ๊ะตัวใหญ่สำหรับหนูนะ
ๆเออ
สีเหลืองนี่ก็สวยนะ
ไม่กล้าใส่ เนี่ยรุ่นพี่ต้องแบบนี้แหละ เข้าอยู่ คนตัวน้อยยังไงก็สวย
สวยนะ ไม่ได้อยากเกิดมาตัวเล็กหรอก แต่ว่า
แต่ก็ดี
กรรมพันธุ์ตัวเล็ก <laughs> มันเกะกะแขน
เออ
ถ้าหนูซื้อไปก็ตัดแขนออกหมด <laughs> เราเอาไปลองดีกว่า
โอ้
อย่าบอกนะว่าไม่มีไซส์ฉัน นี่ไงเห็นแล้วสี่ เราจะลองค่ะ เหมาะกับพี่เลยอ่ะ พี่แนวแบบเนี้ยลายลายลายดอกดอก <laughs> หนูไม่ได้ว่าพี่นะ
ไม่ได้ว่าเข้าใจ
<laughs> ตรงไหนร้านเจาะสะดือเหรอ วันนี้หนูโอนเงินผัวเข้าบัญชี70 ยูโรค่าจ้าง
จ้างเลยวะ
จ้างไปซื้อเบียร์ เออหนูโอนใส่บัญชีเลย
อ๋อเงินของมันไงคือเปิดของเขาได้ใช่ไหม
เออ <laughs> มันให้หนูโอนไง
กูโอนแม่ง200-300อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวมันรู้ไง
มันเกินเอลอย
อีอย่าไปว่าเขา <laughs>
แต่ว่า ตัดยังไม่เสร็จอ่ะ
เออ เออไม่มันเปลืองผ้าเขาประหยัดผ้าอยู่
หน้าร้อนไง
เออ ไม่รู้เรื่องเลย
เมื่อวานเข็นลูกมา
โชว์ดิ
เอ้า
ใส่เพื่อ
เนี่ยแค่นี้ก็นมออกหมดแล้วเนี่ย
เออจริงแค่ยกมือขึ้น
นี่ครึ่งนมแล้วเนี่ยดู
ยกมือขึ้นก็
ยกมือขึ้นก็เห็นหัวนมแล้วเนี่ย
นี่หนูไปลองชุดนี้มาแล้วเนี่ยไม่เข้าเลยอ่ะมันไม่สวยแล้วมันใส่ไปแล้วเหมือนแบบชุดนอน
สายมอง เหรอ
เออ
เออ
หรือว่าเราใส่ไปคือว่า
เขาก็บอกว่าเอามาใส่นอนนะคะ ที่ชอบเสื้อแบบ ลูกไม้เพราะว่างั้นต้องซื้อกางเกงแบบเบาๆต้องซื้อกางเกงสีแรง
เออใช่ ทันตะวันนี่สวยนะเนี่ย
เออ
ไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่านะ
ไม่เอาเกงนี้
34โอ้ขายาวมากอะ
ก็ตัด
<laughs> ดูดิโคตรยาว
อืม
ต
ไม่ก็ตัด
้องใส่ถึงนี่เลย
เออจริงๆนะเว้ยบางทีอ่ะ ป้ายแดงตรงไหน
แล้วก็ดูกระจก สวย
ใช่
ในห้องลองเสื้อผ้า เรากำลังจะลองเสื้อผ้านะ ในห้องลองเสื้อผ้ามีกระจกเต็มเลยเนี่ย มีกล้องไหมวะ <laughs> ไปแล้วนะ สวยมากเลยอะ
เออ
เดิน
เนี่ยลิสาหุ่นเธอสวยนะแบบ
พูดเถอะ
ไอ้ข้างข้างอ่ะมันออกอ่ะ เธอมีข้างนี่เธอนี่เสื้อนะไซส์
เออสวยอยู่นะ
หรือว่าต้องเอาใหญ่กว่านี้เพราะว่ามัน
เอาพี่ใช้อะไรอ่ะ
ไอ้เสื้อน่ะ
เออ
S อันเนี้ย M
ไม่มันยืดอยู่เด้
เดี๋ยวพี่ลองใส่ M ไหมเฮ้ยอันนี้ S มันก็เล็กแล้วนะ
เออดูมันใหญ่แล้วนะ
แล้วถ้า M มัน เออแล้วถ้า M มันจะไม่ขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
แต่ว่าสวยนะเดี๋ยวพี่ลอง M
เสร็จแล้ว
นางเหมือนนางฉีดแบบ ปาด เห็นแต่อย่างนี้
สวยไหม สวยเหมือนกัน
นางแบบเก็บรูป ตอนไปทำงานอย่างกับอารากาย
ธรรมดาใครจะแต่งตัวไปทำงานอ่ะสวยไหม
เออ สวยสวย
XXS นะเนี่ย
สวยเธอ
หรอ
ไอเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยไอเนี่ยสะโพกอ่ะเหมือนใส่ฟองน้ำเลย
พวกจริงนะ
สะโพกตรงเนี้ยไอตรง
ตอนนี้เราก็ได้ชุดแล้วนะเอาเสื้อสีส้มแล้วก็กางเกงสีน้ำตาลแต่ว่าต้องไปตัดขาออก เราก็จะไปจ่ายเงิน นี่เราไม่ต้องซื้อถุงนะเรามีถุงผ้าประหยัดค่ะเข้าใจไหม
ค่ะ
<laughs>
ไม่ได้ซื้อเหรอวะเออซื้ออยู่
ไม่ปกติเวลาสบายบอกก็สบายถุงผ้าไงสะดวกสบาย
ใช่ มาจากทำงานจ้าก็เลย อ้างไปงั้นแหละอู้ จะได้อะไรไหมคะ
อะไร
<laughs>
พนักงานยิ้มให้ด้วย
เออเป็นไรไหม
ร้านเด็กนะ
พี่ไปซื้อหมวกให้ลูกกันก็ลืม
<laughs> ฉันโสด <laughs> เสื้อผ้าเด็กมีแต่น่ารักน่ารักนะ
แพงนะร้านเนี่ย
แพงจริง <laughs> ถุงมือ พี่หมวกนี้น่ารักจังเลย มีสิงโต
เออ
เธอ
อามูอามู
เออ
โอ้ช้อนช้อน
เฮาเฮา
ช้อนช้อนช้อนใหญ่ไปจับไม่ได้หรอก
ไอ้ ไอ้ช้อนมันเริ่มโตแล้วป่ะมันมีไอ้นี่บอกป่ะว่า
อืม
นี่ไง12 เดือนขึ้นไปมะ
ไอไอ
เนี่ยนี่ข้างบนนี่
ไอที่เป็นแบบอันนี้เป็นแบบข้าวอยู่ข้างในเหรอไม่ใช่
<laughs> เฮ้ยกระมองก็มีหลากหลายอันเนี่ย
เออแบบน่ารักมุ้งมิ้งเป็นลูก
เออ นี่อะไรเนี่ย อย่างวะ
ของเล่นนั่นแหละ
เฮ้ยนี่ไงที่นอนเด็กอะ
อื
<laughs> มีเบบีด้วย
มันเล่นได้ไม่นานหรอก
มีกระเป๋าน่ารักจังเลยอะ
ลูกพี่ปะ เออมันจะเป็นกระเป๋าแบบ ที่แบบเกาะลูกแล้วเชือกติดกับเอวแม่
เออ
เออ
อันนี้มีเชือกจูงนะกระเป๋าเนี้ย <laughs> มีเชือกจูงด้วย
อืมอืม มันจะมีแบบจูง
เออ
เนี่ยพี่ซื้อนี่ไปให้ลูก
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยกระป๋องข้าวหรืออะไร
ก็บอก เออ
หรอ
เออเอบาท
นี่อะไร
น่าจะอันเดียวกันหรือเปล่าใส่
ใส่อะไรอ่ะ
ของเล่นเหรอ
อ๋อไอ้นั่นคอนเฟลกอ่ะ
เออ
อาหารเช้าซีเรียลอ่ะ
ตาลาย
โอ้สุดยอดอ่ะ
ดูดิเฮ้ยน่ารักมาก
นี่เราไม่เคยมีลูกเราก็ตื่นเต้นกับอะไรประมาณนี้นะ
เออ ก็เจอถ้าเธอ
ถ้าฉันมีลูกก็พ่อมันรับผิดชอบไป
<laughs> มีลูกสาวพี่จะซื้อไว้ตั้งแต่ท้องดูว่าลูกสาวพี่จะมาเดินมาร้านนี้ก่อนเลย
เฮ้ยอันนี้น่ารักว่ะเนี่ย ดูดิ
ชุดว่ายน้ำเหรอชุดนอน
ไม่รู้อ่ะใส่ได้ทุก
ก็ใส่ธรรมดานี่แหละ
นี่มีหมวกด้วย
เออ
นี่ชุดแบบ
นี่ร้านนี้ที่ร้านราคาถูก
อันนี้ร้านนี้เหมือนร้าน9 บาทแถวบ้านเราอ่ะแต่ว่า
เออทุกอย่างเก้าบาท
ของมันราคาถูก
แล้วมัน
เหรอ อันนี้มันคือสเตเดียมนะชุดกีฬา จะบอกว่าของแพงเหมือนกันนะที่เนี่ยขนาดลดราคาแล้วก็ยังแพง
เออ ตามยี่ห้อ
มียี่ห้อทุกอย่างอ่ะที่เนี่ย ไม่มีอันไหนที่มันไม่มียี่ห้อมะ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาข้างบน เราไปดูชุดว่ายน้ำ
เธอดูเสื้อนี้สิ อันนี้อะไรเนี่ย ปิดหัวนมเหรอ
ไม่รู้สิ
เปิดทำไมอ๋อกระเป๋า
<laughs>
แล้วมันอะไรเฮ้ยเสื้อนมแม่หรือเปล่า
เออว่ะ
เสื้อแม่หรือเปล่า
ไม่มันมีถุงเยอะแค่นั้นแหละจบ
ป้ามันจะเยอะเพื่อ แต่มันดูเหมือนเสื้อแม่
ชุดกีฬาสำหรับคนอวบชุดออกกำลังกาย
คนอวบ
<laughs> คนอวบ นี่ไงชุดว่ายน้ำถ้าพี่อยากได้เนี่ย
เออ อันนี้ 15
เฮ้ยอันนี้มันเป็นชุดเลยอ่ะเนี่ย
15ใส่แต่โทรศัพท์
Adidas
ไม่พี่จะใส่ชุดว่ายน้ำที่แบบเป็นชุดอะ
เออเป็น One Piece
ไป เออมันก็สปอร์ตเกินไปไหม
ใหญ่เกิน เสื้อผู้ชาย
ผู้ชายแบบกีฬากลางแจ้ง
นี่ผู้ชายหำใหญ่มาก
นี่ก็ได้ซื้อ
เออ
ถ้าฉันขึ้นบ้านนะไม่ต้องซื้ออะไรนะซื้อกระป๋องน้ำมานะ
อ๋อ
ฉันนะไม่ซื้อเราของแฟน
โซนรองเท้า หมวก เท้าแต่ยังแบบไนกี้เลยอะดูดิ อันนี้เราก็มาคาเฟ่นะ
Coffee House อ่ะเปิดให้ค่ะ ฮะ
Moi.
ไม่ คนสวยยืนดูของค่ะ
ไหม Mesa
Vettä?
โย
Joo. Haluatko sen kuplilla vai ilman? Still vai? Siinä on ihan tavallinen vesi ja sitten on kupla.
โย
Tavallinen vesi.
Sama.
Joo. Lämmitetäänkö?
โย
Joo.
Joo.
Ja sitten
50. Kiitos.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Missä oli? Olisiko kotona? Ei se
โอ้ ตอนนี้เวลากี่โมงเนี่ย ไม่มีนาฬิกา
17 นาฬิกา
5 โมงเฮ้ยผู้ชายถอดเสื้อปั่นจักรยาน <laughs> แดดร้อนมากตอนเนี้ยเดินออกมาข้างนอกแล้ว
เออ
ตอนนี้เรากินกาแฟเสร็จแล้วเฮ้ยเราไม่ได้กินกาแฟนี่หว่า
นั่งอยู่ในร้านกาแฟ
เออ
ดื่มน้ำหวาน
เรานั่งชิลก่อนแล้วเราก็เดินไปช็อปเครื่องสำอาง
เงินเยอะเนาะ
ผู้หญิงอะเนาะเออ
<laughs> เงินเยอะเนาะ
ใช่ เงินเยอะ พอดีว่ามีผู้ชายเปย์นะ เออ เราก็เลยแบบว่าเดินเล่นชิว
เออ
ๆท้องฟ้าสวยตอนเย็นนะ เมื่อ แต่ตอนบ่ายๆนี่อึมครึมมากอะ สวย
จ้า
หมวกใครวะ ยืมก่อนได้ไหม
ยืมถ่ายรูป
ไม่ใช่ร้อนไงยืมก่อนได้ไหม
อ๋ออุ้ยหน้าตาอย่างนี้มาดูงาน <laughs> ทำงานอะไรคะ
ใช่ ดูงาน เออเกสาเสื้อนี่แหละเขาก็จะมีบูธมาไง
อ๋อ อ๋อมีบูธแล้วก็มี
แล้วก็แนะนำไง
แจกกระเป๋า
เออ นี่ไอ้กระเป๋านี่ก็ได้
เออ
ของฟรี
เออฉีดวัคซีน วิจัดรายการ เซลอีกแล้ว วันไหนวะวันนี้เหรอ
อะไร
นี่ไงมันจัดรายการ
อ๋อ เออ เรามาช้อปปิ้งเครื่องสำอาง
โอเค
ไหนวะแป้งที่หนีโอ้นี่ไงเจอแล้ว
ยี่ห้ออะไรดูยี่ห้อได้ไหม
Mac
ยี่ห้อนี้นะ
Factor Max Factor
มันใช้ดีใช่ไหมคะคนสวย
อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ
อืม อะไรอะนะ
ไม่เขาอ่ะ
เทสติ
มองเห็นไหม ไม่เห็นเลย
มันมอง
ซื้อแม็กได้ไหมอ่ะ
บางมาก
อะไรบ้าง
ไม่ผิว
อะไรอย่างเงี้ย
จริงดิ
เออ
กลางวันก็ได้นะเพราะว่าแดดส่อง เนี่ยแต
มันจะดูแปลกไห่มอ่ะ
งแบบนี้เลยไหมเนี่ย
ฮะ
เนี่ยแต่งแบบเนี้ย
ไหน
มาดู เอาแบบนี้เลยไหม
เออ สวยดี
<laughs>
ใครเขาจะมองเราไหมล่ะ
มองสิบวกกับรองเท้าบูทเธออะเขามองเลยแหละ
นี่ไงที่ฉันหา
ไปคนสวย
มา ที่ผมกัน
อืม
ไม่รู้เลย
เนี่ย
เออเฮ้ยน่ารักจริง
เดี๋ยวมันก็ถลกเออเข้ากัน เลย ไม่รู้จะพูดคำไหนละ
เดินเดินอีหยังวะ
เข้ากันด้วยนะ
อีหยังวะ
แต่อันนี้นะอันนี้สีสวยนี่อันนี้
เอออันนี้สีมัน
เออ
มาตรฐานอยู่แล้ว
เออแต่ไม่ซื้ออันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักนี่
นี่เนี่ยอะไรวะ
นี่อันนี้เออ
เธอจะไปไหนหรอ
จะไปซื้อลิปสติก สีชมพู น่ารักนะเออ
อ่ะ
แต่ไม่น่าเป็นยี่ห้อนี้เลย
เออ
ไหนเธอลองรูดซิรูดสิ รูดปากมันสิรูด เฮ้ยมีที่แบบ
นี่
เออไอ้นี่ด้วย
อ๋อมันถือไม่ได้
เออ ถือได้แล้วก็
นี่ไง
อืม อืม
เดี๋ยวนะ ทำยังไง
อย่างเงี้ยก็ได้เออ
นี่วิอันนี้ดีอ่ะ
แต่ไม่ได้ที่นี่กับที่นั่นคนละราคาเลยค่ะนี่ เนี่ย215เราซื้อมาตัวละเท่าไหร่8
เอออุ๊ย
เออ อันละ15
เหรอ
แต่พี่ซื้อตลับนะเดี๋ยวฉันซื้อทั้งตลับเลยฉันให้เพชรเธอ
เฮ้ยนี่สวยนะ เนี่ย
เออฉันจะเอาตลับ
เอาไปใส่อะไรอ่ะ
เธอเอาตุ้มหูไปใส่ฉันจะเอาตลับ
เหงื่อออก ต้อง
พาคนงามไปจ่ายตังก่อน นางซื้อเครื่องสำอาง รู้ไหมว่าคือเราเตรียมตัวจะเจอกันไปกินข้าวด้วยกันแค่วันเดียว นางซื้อสำอาง ซื้อเครื่องสำอาง หมดเยอะกว่าไปกินข้าวอีก
เอาไปกินข้าวฟรีนี่
<laughs>
อ๋อ เราต้องต่อแถว
ใช่ โอ้โห มันน่ารักนะเออ
น่ารักมาก
หมวกก็น่ารัก ฝั่งนู้นมันถูก
โอ้ยดูดิไอเนี่ยหนูใส่ได้เลย
ไหนต้องเทียบกันสิคะ
หนูใส่ได้
เด็กที่นี่ค่ะ คือเด็กที่นี่เท่ากับผู้ใหญ่ของที่ไทยเลยนะคะ ดูค่ะ เบอร์อะไรอ่ะ เด็กปไหนวะ
เออ
น่าจะเด็กอนุบาล
เดี๋ยวนะ
เด็กอายุ5 ขวบอ่ะ
128
ไอ้นี่ประมาณ
ใช่128 เซน
เออ
เออ
ป.1อ่ะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวแวบวับวิบวับ เออ
170
เออ ใหญ่กว่าเราอีก
ดูดิ
คือเด็กโตเลยเนี่ย
ใช่อันนี้เด็กโตนะ มีชุดแดงด้วยอ่ะพี่ดูดิ ดู
152ความสูง
เฮ้ยเท่าหนูเลยหนูใส่ได้จริงๆเฮ้ยอันนี้หนูใส่ได้เลยอ่ะเนี่ยดูดิ
นี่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  ดูนี่ ดูอันนี้ก่อน
น่ารักอ่ะ
อย่าหาลองนะ อย่านะ
ดูดิเนี่ย เฮ้ย170นี่ใส่ได้เลยนะ
ได้
ไม่หนูต้องเอา150
เหรอ
158นี่ 152
เกงขาสั้นเหรอ
นี่เท่านี้
เออ
เพราะว่ามันไม่ยาวเลยอ่ะ ไม่หนูว่าแบบนี้มัน
ไปเอาไปส่งเขาคืนไปเธอมาจากโฮเอ็มเหรอเมื่อกี้
ฮะ
เธอมาจากโฮเอ็มเหรอ เอาไปส่งเขาคืนไปมาซื้ออันนี้
20 ยูโร
เออ
หนูซื้อเมื่อกี้10 ยูโรเอง
เออ เออ งั้นไม่ต้องละไม่ต้องละ ดูค่ะ เออ ผ้าเสื้อคลุม
เออ เสียไหม
ซื้อไปเด็กก็ไม่ใส่หรอก
เออ
ดู เธอเห็นเด็กหุ่นเด็กไหม
ไหน
เนี่ย ไม่ใช่หุ่นรูปร่าง หุ่นอะ
อ๋อ ตัวใหญ่กว่าหนูอีกอ่ะดูดิ
อืม
สูงกว่าหนูอีกอ่ะ
เท่ากันอะ เออ น่ารักมาก ดูชุดอะไรวะ
เออน่ารักอ่ะเนี่ย
อืม ช้าง ช้าง ช้าง
หนูใส่ได้นะ
อืม ใส่ไปอาบเล่นน้ำ
เดี๋ยวไปเต้นบัลเล่ไหม
เออ ไม่ก็เธอบอกว่าเธอใส่ได้ก็ใส่ไปเล่นน้ำมากระเป๋า
ไม่น่ารักจังเลยอ่ะมุ้งมิ้งมากอ่ะ
เฮ้ยในกระเป๋าอะไรวะ
เออนี่กระเป๋าผู้ใหญ่นี่
กระเป๋า ใช่กระเป๋านั้นเปิดดูดิ
กระเป๋าใส่น้ำนมใส่ขวดนม
เออลองเปิดดูสิเป็นสะพายหลังอะหรือว่ากระเป๋าไปโรงเรียน
ไม่
กระเป๋าไปโรงเรียน
เออ
หรือว่ากระเป๋าอเนกประสงค์
กระเป๋าธรรมดา
เออ
นี่หนูใส่ได้นะ เนี่ยใส่ได้เลยนะ จริง
ใหญ่อยู่นะ
เออ
เนี่ยเด็กน้อยเหรอเนี่ยคือใหญ่แถวะคือใหญ่จัง
เออ เนื้อดูไซส์สินี่หนูใส่ได้เลย
เออ เด็กโตเนี่ย
เออ
นี่เธอดูเสื้อในเอาปิดได้ไหม
วันนี้เราสองคนก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้ว
คนเดิมหน้าตาเดิม
ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ช่อง Mesa by Finland ด้วยวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย